ให้เรากดเข้ามาในหน้าแอปเลยนะครับ กดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรากดคำว่าบัญชีนะครับ บัญชีขวามือข้างล่าง กดบัญชีเสร็จปุ๊บ กดคำว่า affiliate นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่จะใส่เบอร์โทรหรือว่าก่อนที่จะใส่อะไรทุกอย่างเนี่ยให้เรากดย้อนกลับมาก่อนนะครับ มาตรงที่ ตรงนี้นะครับหน้าไลน์แล้วก็ให้เรามาเอา รหัสแนะนำวิธีการสร้างรายได้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยคัดลอกนะครับ ให้เรากดคัดลอกไม่ต้องพิมพ์นะครับ เพราะถ้าพิมพ์เนี่ยรหัสจะไม่อนุญาต ให้เรามากดคัดลอก กดคัดลอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็มาหน้าแอปของเราเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยให้เราใส่เบอร์โทรของเรานะครับ รหัสแนะนำตรงกลางเนี่ยให้เรากดค้างไว้นะครับ พอกดค้างไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เขาขึ้นคำว่าวางก่อนนะครับ แล้วเราก็กดวางนะครับพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรากดรับรหัส โอ ที พี ตรงนี้นะครับ ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดยืนยันลงทะเบียน